สวัสดี YouTube วันนี้ผมกายอีกแล้วนะครับ มาอยู่กับใน Guy Stein คลิปละเดือนอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ ที่ ที่
สุขาวดีครับผมที่จังหวัดสระบุรี
เออกว่าจะมา โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่าเขาเรียกว่าเทศกาลเช็งเม้งนะครับ ก็คือเหมือนมาไหว้หลุมศพ อ่าบรรพบุรุษนะครับ เหมือนคนจีน อ่า ผมไปอ่านสาระมาไปแอบอ่านวิกิมาก็คือ อ่า เป็นการทดแทนบุญคุณของ อ่าเขาเรียกว่า บิดามารดาหรือว่าอากงอาม่านะครับ แต่ผมก็ นั่นแหละ ตามพ่อแม่มานะครับผม ก็ตอนนี้หลุมแรก อันนี้คือหลุมแรกนะครับไหว้หลุมนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปหลุมต่อไป ตอนนี้ก็ เปิดคลิปก่อนไม่มีอะไรหรอก <laughs> เจอกัน
เท้าไปใส่ก่อน
อือหือ เอาแล้วตอนนี้หลังจากที่ไหว้เสร็จ ก็จะมาทำการเผากระดาษกันนะครับผม เอาละครับ เสร็จแล้วกับหลุมแรกนะครับ ตอนนี้หันไปดู เกลี้ยง โอเค เดี๋ยวต่อไป เราจะไปหลุมต่อไปกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหมวกหายแล้วผมเป็นทรงนี้นะครับโดนแกล้งนะครับผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขึ้นรถ ไปหลุมต่อไปกัน โอเค
ครับตอนนี้ วิวครับวิววิวแล้วก็วิวครับ
ตอนเช้าอะ
นี่ หลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด อืมอีกสองคนไม่ได้มาเนาะ
อืม
เฮียโอ๊ตกับเฮียเอ้ยกับเจ๊แก้ว
โอ้โอ้ต้องทำงานแก้วเพิ่งไปหาหมอมาตัวบวม
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หลุมที่สองนะครับ หลุมนี้ก็ปกติทุกปีผมจะมาอ่าพักกันอยู่หลุมนี้ครับ กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวก็ ไปหลุมสุดท้ายเป็นหลุมที่สามนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือกำลังรออ่า อากงปะ
ฮะ
อากงเลย
อ่าอากงอาม่าตายายเนี่ยแหละตายายปู่ย่าตายาย
เอออากง เดี๋ยว อากงอาม่านะครับ กินข้าวกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอกินเสร็จเราก็จะกินข้าวกันหลุมนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว เราก็จะไปหลุมสุดท้ายเป็น แปะ อ่าถ้าจะไม่ผิดแปะ
อืม
โอเคนะครับ ก็ โอเค ไม่มีแล้ว ตอนนี้ มาเช็คอินหลุมสองเฉยๆโอเค ไป เอาละครับ ในที่สุดเรามาถึงหลุมสุดท้ายแสดง ไงหลุมนี้บอกเลยว่าเป็นหลุมที่ ฮอตที่สุด ในบรรดาสามหลุมนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ประมาณ ใกล้เที่ยงแล้วบวกกับ
อืม
ลองดูไปรอบๆไม่มีอะไร เขาเรียกว่าไม่มีอะไร
ไม่มีครับ
บังแดดเลยนะครับ
อืม
ตอนนี้ใจล้วนๆใจล้วนๆก็เดี๋ยวหลุมนี้น่าจะไวหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปไหว้ต่อนะครับเพราะว่า บ้านผมไหว้สองวันนะแต่ว่าจะไปไหว้ที่วัดพรุ่งนี้ก็จะสบายหน่อยก็เดี๋ยวจบจากนี้ไปไม่รู้จะต่ออะไรต่อนะแต่ว่า เอาเป็นว่าเจอกันพรุ่งนี้ต่อแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแหละโอเคไปแล้วบ๊ายบาย ปึ๊บ ปิด
มา
ได้เหรอ คัดคัดคัด